เปิดโพสต์ล่าสุดหนุ่มกรรชัย จุดต่อมสงสัยทำชาวเน็ตแห่เมนต์ เกิดอะไรขึ้น อยู่ๆหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรชื่อดังก็โพสต์ภาพและแคปชั่นแปลกๆลงในอินสตาแกรมส่วนตัว จนชาวเน็ตพากันแห่เข้าไปคอมเมนต์ด้วยความสงสัย โดยทางด้านหนุ่มกรรชัย ได้โพสต์เป็นภาพที่เขาไปถ่ายรายการสามแซ่บ แต่ที่แปลกคือแคปชั่นประกอบภาพที่ทำให้ชาวเน็ตต่างคอมเมนต์ถามไถ่ว่าใครทำอะไรให้พ่อ ซึ่งหนุ่มกรรชัยได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า บอกเลยพ่อบ่ยันนะน้องนะ หลังจากที่โพสต์ออกไปก็ได้มีเหล่าคนบันเทิงและชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์มากมาย โดยบางรายยิงคำถามตรงๆด้วยว่าใครทำอะไรพ่อ